สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรดับหลักสิบล่างห้าตัวแม่นๆนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับนี่มาบวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับ แล้วบวก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองก็มีตัวดับอยู่ห้าตัวนะครับ มาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ อาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับ ใช้ผลรางวัลงวดที่ออกสาม สอง สี่ สอง หกเป็นเกณฑ์คำนวณนะครับ สูตรก็ใช้หลักร้อยคือเลขสามแล้วบวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งคือเลขหก บวกกันสี่ครั้งนะครับ ดังนั้นก็จะได้ เลขสาม บวกหก สี่ ยี่สิบสี่ เท่ากับ สามเนี่ยบวกยี่สิบสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเจ็ดนะครับเป็นตัวแรก อ่าผมใส่เป็นตัวสีแดงแล้วกันนะครับมันจะได้เป็นตัวดับนะก็นับเพิ่มเลยนะครับ เจ็ด แปด เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า แล้วบวกสองบวกสองนะครับเก้าก็สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามนะครับก็คือตัวดับที่คาดว่าจะไม่มาในหลักสิบล่างนะครับ บางท่านนะครับก็อาจจะนึกว่าเอแล้วมันดับตัวนี้มันจะเด่นตัวไหนนะครับเราก็ นับเพิ่มเลยนะครับ ตัวที่เหลือนะครับคือเจ็ด แปด เก้าหายไปคือเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเหลือสอง สอง สามแล้วก็เป็นสี่ สี่ ห้า หกนะครับ ดังนั้นก็จะเหลือตัวเด่นนะครับเหลืออยู่ห้าตัวนะครับแล้วผลรางวัลสองตัวล่างงวดถัดมามันออกห้าศูนย์ นี่นะครับห้าศูนย์ หลักสิบล่าง ตัวเด่นมันก็จะเหลือเลขห้า เห็นไหมครับ ก็จะเหลือเลขห้าตัวนี้ ไม่งงนะครับตัวดับตัวนี้คือห้าตัวนี้นะครับผมก็แยกตัวเด่นไว้ให้ดูนะครับ เอางวดถัดมานะครับ หลักร้อย เลขแปด บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งศูนย์บวกกันสี่ครั้งก็ได้ศูนย์ เท่ากับได้แปด นับนะครับเพิ่มไปเลยนะแปด เก้า ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ นี่คือตัวดับที่ จะไม่มาในหลักสิบล่างนะครับใครชอบแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ก็ติดดับนะครับแล้วตัวที่เหลือล่ะนะครับก็นับเพิ่มไปนะครับศูนย์แล้วก็หายไปก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง สองหายไปเลขสาม สี่แล้วก็ ห้า หก เจ็ดนี่คือตัวเด่น ที่คาดว่าจะมาสิบล่างนะครับแล้วผลรางวัลมันออกหกสาม นี่นะครับออกหกสาม นะครับในนี้ก็ไม่มีเลขหกนะครับนี่แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ไม่มี ดังนั้นตัวที่มาตรงนี้ก็คือเลขหกตัวนี้ นะครับก็คือตัวเด่น นะครับแล้วงวดถัดมานะครับ หลักร้อยบนนี้เลขแปด ก็เอาแปดตั้ง บวก หลักหน่วยล่างสี่ครั้งสาม สี่ สิบสอง เท่ากับแปดบวกสิบสองได้ยี่สิบนะครับ ดังนั้นได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก นี่คือตัวดับ นะครับจะไม่มาสิบล่างนะครับ ดังนั้นตัวที่เหลือนะครับก็นับไปศูนย์ หนึ่ง สองหายไปคือเลขสาม สี่นะครับ หายไปคือเลขห้า หกแล้วก็ เจ็ด แปด เก้า นะครับดังนั้นจะเหลือตัวเด่นอยู่ฝั่งนี้ห้าตัวนะครับตัวดับห้าตัวและผลรางวัลมันออกสาม หนึ่ง นะครับออกสาม หนึ่ง หลักสิบล่างคือเลขสามเห็นไหมครับในนี้ไม่มีเลขสามนะครับ ดังนั้นตัวที่เหลือตรงนี้ก็คือเข้า ก็ถูกหนึ่งตัวนะครับ งวดถัดมานะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับนี่เลขสามตัวนี้ บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับ หนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่ เท่ากับสามบวกสี่ได้เจ็ด ก็จะได้เลขเจ็ดเป็นตัวแรกนับเพิ่มไปเลยนะครับเจ็ด แปด เก้า เก้าเอ่อก็เอาตามนี้ก็ได้นะครับเจ็ด เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม แล้วตัวที่เหลือนะครับก็เอาจากตัวนี้มาเลยนะศูนย์ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก แล้วผลรางวัลมันออกห้า แปด ในนี้ไม่มีเลขห้านะครับนี่หลักสิบล่างตัวดับคือเจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามตัวที่มาก็คือในนี้ นี่นะครับ ตัวที่มา งวดถัดมานะครับ หลักร้อยคือเลขหก บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับ สี่ แปด สามสิบสอง เท่ากับหกบวกสามสิบสองนะครับก็ได้สามสิบแปด ได้เลขแปด ตัวแรกนับเพิ่มแปด เก้า ศูนย์ ศูนย์นะต้องบวกสองบวกสองนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ นี่คือตัวดับห้าตัวแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่จะไม่มาสิบล่างแล้วตัวที่เหลือนะครับก็คือหนึ่งนี่ก็นับเพิ่มเป็นศูนย์เนี่ย มันหายไปคือเลขหนึ่ง สองแล้วก็เป็นสาม สาม สี่แล้วก็เป็นห้า ห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วผลรางวัลงวดถัดมามันออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ด นะครับ เนี่ยห้าตัวนี้ไม่มีเลขเจ็ดนะแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่นะครับเจ็ดมันจะอยู่ในตัวเด่นในนี้ นะเจ็ดจะเหลือตัวเด่น งวดถัดมานะครับหลักร้อยนี่เลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งนะครับสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด เก้าในบวกยี่สิบแปดได้สามสิบเจ็ด อ่าเลขเจ็ดตัวแรก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้า เก้าก็บวกอีกสองได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกสองได้สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามนะครับจะไม่มาในหลักสิบล่างในงวดถัดไปนะครับตัวที่เหลือ นะครับก็เจ็ด แปด เก้าก็จะเหลือศูนย์ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็จะเป็นสองนะครับ สอง สามแล้วก็สี่ สี่ ห้า หก แล้วผลรางวัลมันออกหกหนึ่ง นะครับออกหกหนึ่ง อ่าในนี้ไม่มีเลขหกนะวันนี้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามใช่ไหมหกมันอยู่ในตัวเด่นตัวนี้ แล้วก็ ถูก อ่าในสูตรนี้จะมีทั้งเด่นทั้งดับนะแยกให้ดูตอนแรกผมกะว่าจะลงเฉพาะดับอย่างเดียว ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะมองหา อ่าเลขเด่นไม่เจอผมก็เลยอาจจะต้องทำให้สองฝั่งนะฝั่งดับฝั่งเด่นนะครับ งวดถัดมานะครับหลักร้อยนี่เลขหก บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่ บวกกันหกบวกสี่ได้สิบ นะครับดังนั้นตัวดับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สองอ่าสองจะบวกสองก็ได้สี่ สี่บวกสองได้หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับคือดับล่างในหลักสิบนะครับตัวที่เหลือนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองหายไปคือเลขสาม สี่แล้วก็ห้า ห้า หกแล้วก็เจ็ด เจ็ด แปด เก้า แล้วผลรางวัลงวดถัดมามันออกแปด เจ็ด นะครับออกแปด เจ็ด ในนี้ไม่มีเลขแปดใช่ไหมครับหลักสิบล่างคือเลขแปดนะครับมันจะมาอยู่ฝั่งเด่นนะครับก็คือเลขแปดตัวนี้ ก็ถูกต้อง งวดถัดมานะหลักร้อยเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างในสี่ครั้ง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกกันนะครับได้สามสิบหก อ่าได้เลขหกตัวแรก หก เจ็ด แปด แปดบวกสองได้สิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง คือดับสิบล่างนะครับดังนั้นตัวที่เหลือนะครับแปดแล้วก็เป็นเก้า เก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นสองและสาม สาม สาม สี่ ห้า งวดถัดมามันออกสามเจ็ด นะครับออกสามเจ็ด นะครับตัวสีแดงเนี่ยไม่มานะครับนี่นะครับไม่มีเลขสามนะครับนี่หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง เลขสามอยู่ในนี้ อยู่ฝั่งตัวเด่นนะครับ งวดถัดมานะครับหลักร้อยนะครับเลขหนึ่ง อาจจะใช้เวลานานหลายนาทีนิดหนึ่งนะครับบวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งสี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกกันนะครับหนึ่งบวกยี่สิบแปดได้ยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า เป็นตัวแรกเก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับคือตัวดับแล้วตัวที่เหลือเก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งก็มีเลขสองที่หายไปสามก็เป็นเลขสี่ ห้าก็เป็นเลขหก หก เจ็ด แปด อ่าตัวที่ออกก็คือสองสองนะครับงวดถัดมานี่ออกสองสอง นะครับ เห็นไหมครับในนี้ไม่มีเลขสองนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้ามันข้ามเลขสองไปเลยเลขสองจะอยู่ในตัวเด่นตรงนี้ เลขสองจะอยู่ฝั่งตัวเด่น งวดถัดมานะครับหลักร้อยนี่เลขสอง บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งสอง สี่เป็นแปด เท่ากับสองบวกแปดได้สิบ ได้เลขศูนย์ตัวแรกศูนย์ หนึ่ง สอง สองมาบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกคือดับสิบล่างนะครับ ตัวที่เหลือนะครับศูนย์ หนึ่ง สองก็มีหายไปเลขสาม สี่ก็เป็นห้า หกก็ เจ็ด แปด เก้านะครับ แล้วงวดถัดมามันออกห้าสอง นะครับออกห้าสอง ในนี้ไม่มีเลขห้านะครับนี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกห้ามันอยู่ฝั่งตัวเด่นนะครับ ก็ถูกงวดถัดมานี่หลักร้อยเลขแปด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสองสี่แปด เท่ากับแปดแปดได้สิบหก ได้เลขหก ตัวแรกหกนับเพิ่มเจ็ด แปด แปดบวกสองได้สิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง นะครับอันนี้คือดับสิบล่างห้าตัวแล้วตัวที่เหลือก็มี หก เจ็ด แปดแล้วก็หายไปคือเลขเก้า เก้า ศูนย์หายไปเลขหนึ่ง หนึ่ง สองก็เป็นสาม สี่ ห้า นะครับตัวดับฝั่งนี้ตัวเด่นฝั่งนี้นะครับแล้วออกหนึ่งหก นะครับออกหนึ่งหก เห็นไหมครับในนี้ไม่มีเลขหนึ่งนะครับนี่หก เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ สูตรนี้เราจะได้ ทั้งตัวดับ จะได้ทั้งตัวเด่นนะครับงวดถัดมานะครับหลักร้อยเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งหก สี่ ยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบเอ็ด นะครับ ตัวดับตัวแรกคือเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามนี่ มันต้องมาบวกสองบวกสองนะครับ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดนะจะไม่มาสิบล่างนะครับดังนั้นตัวที่เหลือนะครับหนึ่ง สอง สามหายไปคือเลขสี่ ห้าก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แล้วผลรางวัลออกศูนย์ สอง นะครับออกศูนย์ สอง ในนี้ไม่มีเลขศูนย์เห็นไหมครับนี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด มันมาศูนย์มาอยู่ในตัวฝั่งตัวเด่นตัวนี้ ก็ ถูก อ่างวดถัดมานะหลักร้อยเลขเก้าใกล้จะถึงงวดที่เรา จะใช้งานแล้วนะครับหลักร้อยแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างสี่ครั้งสองบวกสี่ได้แปด เท่ากับเก้า แปดได้สิบเจ็ด นะครับได้เลขเจ็ดตัวแรก เจ็ด แปด เก้าเพราะว่าสูตรมันบวกทีละหนึ่งนะครับนี่ บวกทีละหนึ่ง ดังนั้นเจ็ด แปด เก้า เก้าก็บวกสองก็ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกสองได้สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สามคือดับสิบล่างห้าตัวนะครับแล้วตัวที่เหลือล่ะ เจ็ดก็นับไปนะเจ็ด แปด เก้าหายไปคือเลขศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งหายไปคือเลขสอง สามก็หายไปเลขสี่ สี่ ห้า หกนะครับนี่คือตัวที่คาดว่าจะมาในสิบล่างนะครับ แล้วผลรางวัลงวดล่าสุดสองตัวล่างออกสี่แปด นี่นะครับออกสี่แปด สูตรดับมันก็ดับอยู่นะครับในนี้ไม่มีเลขสี่นะครับเนี่ยเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม สี่มันอยู่ฝั่งเด่นฝั่งนี้ อ่าก็ได้ทั้งดับได้ทั้งเด่นไปใน สูตรเดียวนะครับ อามาดู แนวทางในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่เราจะใช้งานกันนะครับว่า ดับสิบล่างห้าตัวนะครับ ในงวดนี้จะได้เลขอะไรบ้างแล้วจะเหลือตัวไหนนะครับสูตรเนี่ยมันบวกง่ายนะ หลักร้อยในหลักร้อยนี่คือเลขเลขหกแล้วมาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับนี่เอาหลักร้อยเลขหก บวกหลักหน่วยล่างในเลขสี่เอาบวกเลขหลักหน่วยหลักหน่วยล่างสี่ครั้งสี่ สี่แปดสามสิบสอง เท่ากับ หกในบวกสามสิบสองได้สามสิบแปด นะครับ ได้เลขแปดตัวแรก นะครับสูตร นับเพิ่มทีละหนึ่งนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วบวกสองบวกสอง ดังนั้นแปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ นั่น คือตัวดับห้าตัวนะครับ ใครชอบแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ใน สิบล่างงวดนี้อ่ามันติดดับนะครับอ่ามันติดดับอ่าบางท่านก็อาจจะชอบเลขแปดนะเลขเก้า เลขศูนย์เลขสองเลขสี่ก็พิจารณาไว้เลยว่าติดดับ นะครับจะไม่เชื่อก็ไม่ได้นะมันมันเข้ามายาวหลายงวดเหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่มันก็อาจจะหลุดก็ได้นะ นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะยังไปต่อนะครับผมยังเชื่อว่ามันจะไปต่อนะครับ แล้วคราวนี้ตัวที่เหลือล่ะจะเหลือตัวไหนบ้างที่เราจะเอาไว้ไปหาซื้อสลากนะครับ ก็นับไปนะเก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์หายไปคือเลขหนึ่ง อ่าสองหายไปคือเลขสาม สี่แล้วก็นับไปห้า หก เจ็ด นี่คือตัวเด่น ที่คาดว่าจะมาในหลักสิบล่าง ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับไม่รู้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดมันมีอยู่ห้าตัวนะมันก็เลือกยากนะครับ แต่อย่างน้อยๆอ่ามันก็ช่วยให้เรา ตัดตัวที่ไม่ใช่ออกไปห้าตัวนะครับ นี่ใครชอบแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ใครจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในเลขท้ายสองตัวล่าง ห้ามมีแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่นะครับ นะครับให้มีหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดในหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วย อ่าเดี๋ยวไปรอดูในคลิปต่อไปนะครับนี่ผมลงดับสิบล่างแล้ว ยังจะมีดับหน่วยล่างห้าตัวอีกนะครับดังนั้นเราจะได้ใช้ สิบล่างเอาไปจับหน่วยล่างได้นะครับ คำเตือนนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ใช้เทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายในคลิปนี้ ผมอาจจะใช้เวลาหลายนาทีนิดนึงย้อนหลังให้ดูหลายงวดนะครับอาจจะเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะ <laughs> นะครับผมท่านผู้ชมจะได้ดู และก็จะได้รู้ว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับนี่อาจจะ มีทั้งเด่นทั้งดับในสูตรเดียวนะครับสีแดงนี่คือตัวที่จะไม่มานะครับ สีดำนี่ก็คือ ตัวเด่น นะครับนี่ก็เข้ามาลองนับดีเข้ามากี่งวดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับ งวดนี้ จะเป็นงวดที่สิบสี่หรือเปล่านี่ต้องรอดูนะครับ อ่ะก็จบไปนะครับดับหลักสิบล่างห้าตัวนะครับนี่ดับแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ตัวที่เหลือคือหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันในสูตรดับหลักหน่วยนะครับ ใครชอบหลักสิบแล้วก็ต้องตามหลักหน่วยด้วยนะครับ เอาในคลิปนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ